มาแล้วครับ มาอีกครั้งครับ ท่าบริหารกับผนังครับ ท่าเริ่มต้นครับ วางเท้าครับ ตั้งฉากครับ ฝ่าเท้าติดกับผนังครับ จากนั้นครับยกสะโพกขึ้นครับ ทำอย่างนี้ครับ สิบห้า ครั้ง สาม เซตนะครับ ระหว่างเซตก็พักสัก หนึ่ง นาทีพอครับ หน้าท้องเนี่ยใช้งานเยอะๆเลยนะครับ ท่าต่อไปครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ แต่ท่าบริหารของเราครับ เดินไต่ขึ้นและลงครับ ขึ้นลงนับหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้ครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่โดนครับ ยกมือขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้ครับ ให้ยากขึ้นนะครับ ใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม เซตครับ พักระหว่างเซต หนึ่ง นาทีถึง หนึ่ง นาทีครึ่งครับ ท่าต่อไปครับ เอาก้นติดผนังเลยครับ เหยียดเท้าทั้งสองข้างตึงครับ กางแขนออกครับ จากนั้นครับ เหวี่ยงขาครับ ด้วยหน้าท้องของเราครับ ไปทางซ้ายและก็ไปทางขวาแบบในวิดีโอเลยนะครับ ข้อควรระวังครับ พยายามใช้แรงจากหน้าท้องเยอะๆนะครับไหล่ติดฝ่าพื้นเอาไว้นะครับ
พยายามให้ไหล่ติด
ท่าต่อไปครับ ก้มหน้าครับ คว่ำตัวลงครับ เอาเข่าติดผนังครับ ยกปลายเท้าขึ้นครับ จากนั้นครับทำเหมือนวิดพื้นครับ แต่ตอนขึ้นให้เอาก้นไปหาส้นเท้าครับ สิบห้า ครั้ง สาม เซตครับ ต่อไปครับ ขาตั้งฉากเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นครับไต่ครับ ไปทางขวา แล้วก็วนกลับมาตรงกลาง แล้วเอาลงครับ จากนั้นทำอีกด้านหนึ่งครับ ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ ครั้งนี้เราจับเวลาไว้ครับ สัก หกสิบ วินาที พัก สามสิบ วินาทีครับ หรือถ้าใครอยากจะนับก็ไปกลับสัก สิบ ครั้งก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับ ดันตัวขึ้นครับ ท่านี้ใช้หน้าท้องเยอะหน่อยนะครับ อย่างในวิดีโอเลย จากนั้นเอาขาข้างหนึ่งครับ เตะเข้ามาหาที่ตัวครับ ต้านหน้าท้องเอาไว้นะครับ ท่านี้จะได้บริหารเยอะเลยครับ ใช้ทั้งหน้าท้อง หน้าขา ก้นนะครับ ทำขวาเสร็จแล้วก็ทำซ้ายครับ ข้างละ สิบห้า ครั้งครับ พัก หนึ่งถึงหนึ่ง นาทีครึ่ง สาม เซตนะครับ เพียงแค่มีผนังเราก็ออกกำลังกายได้แล้วครับ